สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับวันนี้ก็พาทุกท่านมารับชมผลงานชุดครัวปูนอีกหนึ่งชุดครับ ไปรับชมกันครับว่าหน้าตาชุดครัวชุดนี้เป็นยังไงครับ ครับผมผลงานชุดครัวปูนอีกหนึ่งชุดครับเคาน์เตอร์ครัวปูนแล้วก็หน้าบานแบบสั่งทำนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบของตัว L ครับ ครับด้านนี้อยู่ที่2.60 เมตรครับ ครับด้านนี้อยู่ที่2.30 เมตร ครับผม จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ก็คือจะมีเคาน์เตอร์ครัวเก่าอยู่เป็นครัวไม้นะครับผมรื้อออก ครับมีรื้อเคาน์เตอร์ครัวเก่าออกแล้วก็รื้อกระเบื้องออกแล้วก็ปูใหม่ให้กับลูกค้าครับวางงานระบบตัว ระบบไฟฟ้าระบบ ไฟฟ้าแล้วก็มีประปาแล้วก็มี ก็ไม่มีละก็เป็นการติดตั้งปูกระเบื้องนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวตู้ ตัวหน้าบานนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะของเคาน์เตอร์ของผมนะครับอันนี้คือมีติดตั้งตัวเครื่องซักผ้าก็เครื่องอันนี้เครื่องล้างจาน ขอโทษครับ เป็นเครื่องล้างจานนะครับ คือลักษณะการทำเคาน์เตอร์ผมก็เป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับเป็นลักษณะของ step นะครับมี top นะครับยื่นออกมานะครับมีตัว รับ top แล้วก็มีตัวโครงสร้าง ครับเพื่อที่ว่าเวลาลูกค้ายืนแล้วก็ ไม่โดนตัวหน้าบานไม่เกะกะนะครับทำงานได้สะดวก นะครับ ก็เดี๋ยวดูลักษณะ top ตัวนี้ top เป็น top คริสตัล white ลายหินอ่อนนะครับ ครับคุณสมบัติเขาก็คือกันพวกความชื้นกันน้ำครับน้ำไม่ซึมผ่านนะครับเช็ดทำความสะอาดง่ายครับลายหินอ่อน นะครับ ตัวหน้าบานก็เป็นหน้าบานอันนี้คือเป็นหน้าบานไม้จริงเลยนะครับเป็น ไม้แอดนะครับไม้จริงเลยเราดูไม้จริงก็ตรงนี้ครับตัวเกณฑ์ของไม้นี่ครับ ถ้าปิดผิวก็จะเป็นอีกแบบลูกค้าก็จะเห็นเลยครับจะเห็นขอบ ครับ ครับอันนี้เป็นไม้จริงนะครับ ตัวโครงสร้างตู้ก็เป็นไม้จริงนะครับ แต่ว่าตัวโครงสร้างตู้มันจะคนละสีกันกับตัวหน้าบานนะครับหน้าบานไม้แอดแต่โครงสร้างตู้ผมใช้เป็นไม้สะเดาเพราะว่าคุณสมบัติของไม้สะเดาเนี่ยคือปลวกมันไม่กินนะครับผมเวลาลูกค้าไปเที่ยวต่างจังหวัด หลายวันอย่างเงี้ยครับแล้วไม่มีคนอยู่บ้านถ้ามีพวกแมลงอะไร ลงหรือว่าปลวกเข้านี่คือถ้าไม่ใช้วัสดุที่กัน ปลวกก็อาจจะ ทำความเสียหายกับตู้ของลูกค้าได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของตัวหน้าบานกันครับทีนี้ ครับ อันนี้เริ่มตัวนี้นะครับเป็นบานเปิดนะครับเปิดมาแล้วก็ข้างในก็จะมี service ครับมีระบบน้ำ ระบบไฟของตัวเครื่องล้างจานนะครับตัวนี้ผม ทุกที่ที่ทำเนี่ยผมจะเหวี่ยงตัวงานระบบนี้ไปอยู่ด้านข้างนะครับเวลาลูกค้า service จะได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัว เครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องล้างจานหรือว่าเครื่องซักผ้ามันจะได้ไม่ล้นตัวเคาน์เตอร์ออกมาครับอันนี้คือไม่ล้นเลยนะครับ ครับ ถัดมาครับก็เป็นบาน ข้างใน ซิงค์นะครับใต้ซิงค์ ครับก็ถ้าลูกค้าสังเกตก็จะเห็นผมปูกระเบื้องให้นะครับทุกช่องเลยนะครับตัวช่องนี้เพราะว่าตัวการปูกระเบื้องนี้ก็จะ ลด ความชื้นกลิ่นอับ ในช่องปูนของเรานะครับ นี่ผมเปิดตอนนี้คือจริงๆแล้วลูกค้าเขาใช้งานอยู่นะครับผมเปิดลูกค้าใช้งานเนี่ยไม่มีกลิ่นอับเลย นะครับ ครับตัวนี้ตัวเล็กครับ ก็ถ้าลูกค้าเป็นงานสั่งทำเนี่ยจะได้เปรียบงานที่เป็นสำเร็จรูปที่มีขายทั่วไปตามห้างก็ตรงนี้แหละครับตรงได้หน้าบานแบบเล็ก ก็ได้ครับหน้าบานเราสามารถที่จะออกแบบให้ลงตัวกับพื้นที่หน้างานของลูกค้าได้นะครับก็ถัดมาครับ ครับตัวนี้เป็น ใช้งานในมุมนะครับ ใส่ของได้จุกจิกหน่อย ครับ คืออันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาให้เราใช้สำหรับ ในชุดครัวที่เป็นชุดครัวไม้บิวนะครับคืออันนี้คือผม adapt เอามาใช้ในครัวปูนอาจจะมี การแบบจัดวางที่มันแบบจะ ลำบากนิดนึงถ้าเป็นสำหรับเอามาใส่ในครัวปูนแต่ว่าก็ถ้าเป็นชั้นไม้ก็ ชั้นหิน ที่ผมเคยทำเป็นชั้นหินเข้ามุมก็คือมันก็ลำบากคนละแบบกันนะครับสะดวกคนละแบบกันครับอันนี้ก็สะดวกตรงที่มีติดมากับหน้าบานได้ด้วยนะครับแล้วก็วางในส่วนนี้ได้ ครับแต่ว่าถ้าเป็นชั้นหิน หน้าบานนี้เปิดมาก็ไม่มีอะไรก็ต้องล้วงเหมือนกันครับสะดวกคนละอย่างครับ ถัดมาครับติดตั้งเป็นตัวเตาอบ นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับก็ถัดมาลิ้นชัก3ชั้นครับ ครับมีถาดใส่ช้อนให้ครับ ครับ ชั้นนี้ก็ โล่งครับ เห็นไหม มีแค่3ชั้นนะครับ ครับผมก็มาดูของตู้แขวนนะครับตัวแรกก็มีให้แขวนไมโครเวฟเพราะว่าถ้า เอาไมโครเวฟวางพื้นเราก็เสียพื้นที่ในการประกอบหรือว่าวางของอย่างอื่นถ้าไมโครเวฟลอย เราก็มีพื้นที่ ใช้สอยตรง top นะครับ ครับตู้แขวน ครับ อันนี้ก็มีชั้นไม้ปรับระดับได้นะครับขึ้นลงได้แล้วแต่ว่าเราจะจัดสรรยังไงนะครับ อันนี้ผมทำให้ต่อเนื่องเผื่อลูกค้าแบบอยากจะวางมีของอะไรโชว์เป็นแบบมินิมอลมินิมอลหน่อยนึงนะครับเพราะว่าสไตล์ของหน้าบานโชว์สีไม้ธรรมชาติก็จะ ที่ ตามสมัยที่เขาเรียกกันก็คืออาจจะเป็นทรงมินิมอลนะครับ อันนี้คือใช้งานในมุมได้นะครับ ครับตัวหน้าบานก็ไอตัวบานพับผมก็ใช้เป็น soft close นะครับ ครับ ครับ ทีนี้ครับอันนี้คือวางขวด เครื่องปรุงนะครับ เราประกอบอาหารอยู่ปุ๊บเรา เครื่องปรุงอาจจะกลัวเลอะตอนประกอบอาหารเราแขวนไว้ข้างบนวางข้างบนได้นะครับ ถัดมาตัวตู้เข้ามุมครับ อันนี้เข้ามุมเพื่อที่เหวี่ยงมาเพื่อที่จะใช้งานให้ สะดวกมากขึ้นครับด้านนี้ ครับ ลูกค้าสังเกตนี่คือ ตู้แขวนผมนี่ส่วนมากผมจะทำสูงแบบให้เกือบแบบ ชิดฝ้าไปเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราแบบไม่ทำชิดฝ้าแล้วก็เราก็ยังวางของซึ่งอาจจะดูแล้วมันจะอาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ว่าถ้าทำเป็นตู้ไว้ก็ สวยกว่า อย่างนี้นะครับแล้วก็การทำความสะอาดพวกมดพวกแมลงก็ไม่เข้าไปข้างบนนะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูว่าลักษณะของการทำเคาน์เตอร์แบบนี้แล้วก็ ติดตั้งเครื่องล้างจานไปเคาน์เตอร์จะสูงมากไหมนะครับ ก็ตรงนี้ที่ผมทำก็อยู่ประมาณ88 เซน top บนสุดนะครับไม่ได้ทำถึง90นะครับถ้า90ผมว่าน่าจะสูงไป นะครับเวลาเรายืนนานๆอาจจะเมื่อยก็ได้นะครับเมื่อยไหล่นะครับ ครับผม ก็ ชุดครัว ชุดนี้ก็มีรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผมก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจหรือว่าทักเข้ามาคุยในช่อง Channel ของผมนะครับผมเดี๋ยวผมว่างผมก็ <laughs> ติดต่อลูกค้าไปแต่ว่าช่วงนี้ลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะผมอาจจะตอบลูกค้าช้าหน่อยนะครับต้องขออภัย ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาด้วย เพราะว่าผมก็หน้างานเนี้ย ผมก็ยังมีทำหน้างานด้วยนะครับ ก็เลยจะ ว่างตอบลูกค้าอาจจะช่วงที่พักช่วงเย็นกลับบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็ ทุกงานที่ผม เสนอราคาให้ลูกค้านี่คือผมต้องมาวัดพื้นที่แล้วก็ออกแบบ ก่อนให้ลงตัวกับพื้นที่ เพราะว่าการออกแบบให้ลงตัวกับพื้นที่ก่อนนี่มันจะช่วยหนึ่งคือทำให้เราเห็นภาพห้องเราว่าติดตั้งอะไรได้บ้าง ครับผมสองก็คือลดขั้นตอนการแบบ มา ลุยหน้างานแบบ สดๆหน้างานเลยครับ ก็คือ ลดการแก้ไขลดการเจอปัญหาอะไรต่างๆครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปรายการนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาว่าจ้างผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ